ฟังเสียงน้ำไหลพี่น้องเปิดน้ำใช้ถังแท่งนะข้างในเต็มอยู่
มันไม่ได้เปิด มันอัตโนมัติ
ผมอัตโนมัติ
มันเต็มแล้วมันก็สตาร์ทเอง
อืม
อากาศหนาวๆเลยพี่น้อง ยามแรง
ผมไม่น้ำอุ่นอ่ะ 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 อือหือ เรื่องจะได้ลองอาบน้ำอุ่นครั้งแรก อือหือ เรื่องจะได้ลองอาบน้ำอุ่นครั้งแรก อาบคนไม่นอน อาบคนไม่นอน
ถ้าอ่อน ปิดห้องนี้ไว้น้ำด้วย
อืม เราเหรียญเชื่อพี่น้อง ถึงเงี้ยนขึ้นซ่านหมดเลยมาอาบแม่แม่เนาะ ขึ้นมันที่ใจก็แม่
ยี่สิบกว่าเนี้ย
อืม ขึ้นมือขึ้นเลยยังจะได้อาบครั้งแรก
มือเดียวกันกับน้องอ้นพา
เอ้าที่บังเอิญเลยล่ะ
เลิกงานมือเดียว
อืม